โครงการกุฏิชีวาบาลทั่วไทย นี่คือ Bhuriwattano ภิกขุ วันนี้อาตมาจะพูดสามประเด็นคือ หนึ่ง โจทย์และประเด็นความท้าทาย สอง คำตอบ และ สาม เราจะก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ และนำคำตอบสู่ปฏิบัติการได้อย่างไร ข้อแรกคือโจทย์และประเด็นความท้าทาย ลองจินตนาการว่าท่านเป็นพระสงฆ์อาพาธระยะท้าย ถ้าท่านเลือกได้ ท่านจะเลือกการดูแลเยียวยาที่วัด หรือการรักษาที่โรงพยาบาล ส่วนใหญ่จะเลือกการดูแลเยียวยาที่วัดที่คุ้นเคย พูดอีกอย่างคือพวกเราส่วนใหญ่จะเลือกที่จะไม่ดันทุรัง ยื้อชีวิตที่มีแต่ความทุกข์ทรมานโดยไม่จำเป็น ชีวิตที่ไม่มีคุณภาพ เช่น เลือกที่จะไม่เจาะคอ ไม่ใส่ท่อ ไม่ปั๊มหัวใจ ไม่กระตุ้นความดัน เป็นต้น ความตายเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา แต่ความตายดี ต้องเตรียมตัว อาตมาขอเสนอหลักการพื้นฐานว่า การตายดีในชุมชนกรุณา เป็นสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่อภิสิทธิ์ของของไม่กี่คน เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะพุทธมรดก คือพระสงฆ์ดูแลซึ่งกันและกัน เราบวชแล้ว สละโลกแล้ว ไม่มีครอบครัว ไม่มีญาติพี่น้องแล้ว ถ้าเราพระสงฆ์ไม่ดูแลซึ่งกันและกัน ใครเล่าจะดูแลพวกเรา เสถียรภาพความมั่นคงของพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่บนพื้นฐานว่า ภิกษุสามเณรสามารถฝากชีวิตไว้กับวัดได้ ทุกๆวาระชีวิต มิใช่เฉพาะยามที่แข็งแรง สุขภาพดี หรือทำงานได้เท่านั้น พระอาจารย์ไพศาลวิสาโร สรุปสถานการณ์ว่า ทุกวันนี้มีภิกษุอาพาธระยะท้ายจำนวนมาก ที่ปรารถนาจะมรณภาพอย่างสงบ โดยไม่ต้องการยื้อชีวิต และไม่ประสงค์จะสิ้นลมในโรงพยาบาล แต่สถานที่ที่จะรองรับภิกษุเหล่านี้มีน้อยมาก โดยที่วัดจำนวนมากก็ขาดบุคลากรและทักษะในการทำหน้าที่ดังกล่าว นับวันโจทย์เช่นนี้เพิ่มความสำคัญเป็นทวีคูณ เมื่อสังคมไทยแปลเปลี่ยนเป็นสังคมผู้สูงอายุที่สมบูรณ์แบบอย่างเต็มที่ นี่ไม่ใช่โจทย์สมมุติ แต่เป็นประเด็นปัญหาที่เป็นความจริงอย่างรีบเร่งด่วน ด้วยอัตราการเพิ่มของผู้สูงอายุที่เร่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ อะไรคือคำตอบ คำถามสำคัญคือ ถ้าไม่ใช่การรักษาแบบยื้อชีวิต แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของการเยียวยาสมณะอาพาธระยะท้ายคืออะไร โยมอาจารย์วิจารณ์พานิชได้ชี้เป้าว่า คือการรณรงค์ให้สังคมไทยไม่ประมาท มีสติและมองเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา แต่ว่าต้องช่วยกันทำให้เป็นการเกิดแก่เจ็บตายที่มีคุณภาพ แล้วเราจะก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้และเริ่มปฏิบัติการสู่เป้าหมายได้อย่างไร อาตมาขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับกุฏิชีวบาล ซึ่งเป็นแนวคิดสร้างที่พำนักดูแลรักษาคุณภาพชีวิต สมณสงฆ์อาพาธในวัดใกล้ชุมชน ณ ภูมิลำเนาที่เลือกตามหลักพระธรรมวินัย และมีระบบการดูแลแบบประคับประคองที่กระจายตัวอย่างเที่ยงธรรมถ้วนหน้าและยั่งยืน มีข้อจำกัดหลักๆที่ทำให้ยังไม่มีกุฏิชีวบาลทั่วไทย คือ หนึ่ง ขาดความรู้และประสบการณ์ที่จะแปลงเปลี่ยน เตรียมพื้นที่เริ่มต้นดูแลณวัดต้นสังกัด สอง ไม่มีระบบติดตามดูแลให้คำปรึกษา โดยเฉพาะในภาวะวิกฤต นั่นคือที่มาของยุทธศาสตร์วัดท่าประชุมโมเดล ซึ่งออกแบบมาเพื่อทะลุทะลวงกำแพงข้อจำกัดเหล่านี้ ด้วยการเสริมพลังให้วัด ทุกวัดมีศักยภาพดูแลบริบาลพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายแบบประคับประคอง เป็นการขับเคลื่อนแนวคิดที่มุ่งเป้าสู่การดูแลรักษาคุณภาพชีวิตสมณสงฆ์อาพาธในวัดใกล้ชุมชนตามภูมิลำเนาที่ท่านเลือก ให้เกิดการสร้างระบบบริบาลแบบประคับประคอง Palliative Care System และการเชื่อมประสานของเครือข่าย ผู้ให้การดูแล Caregivers Network ทั้งภิกษุและฆราวาส ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งสมาชิกครอบครัวของผู้ป่วยและภายในทีมสุขภาพ เพื่อเสริมพลัง Empower การดูแลแบบประคับประคองที่กระจายตัวอย่างเที่ยงธรรม ถ้วนหน้าและยั่งยืน วัดท่าประชุมโมเดลมี สี่ องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง คือการสร้างต้นแบบกุฏิสงฆ์อาพาธที่วัดท่าประชุม เป็นกุฏิชีวบาลที่ใช้งานจริง เป็นพื้นที่สำหรับเรียนรู้ ดูงาน เป็นแซนด์บ็อกซ์สำหรับออกแบบและทดสอบไอเดียใหม่ๆ องค์ประกอบที่สอง ฝึกอบรมผู้อภิบาลพระสงฆ์ป่วยไข้แบบประคับประคอง ขอเรียกว่าชีวาบริกร ซึ่งเป็นการอบรมบุคคลที่จะมาตามรอยปัญจวัคคีย์ โดยต่อยอดทักษะและสมรรถนะของพระคีลานุปถากหรือโยมอุปถากจิตอาสา องค์ประกอบที่สาม บ่มเพาะระบบนิเวศที่สนับสนุนการดูแลแบบประคับประคองอย่างยั่งยืน รวมตัวและประสานงานทีมพี่เลี้ยง บูรณาการกับระบบสุขภาพ เริ่มต้นที่ปฐมภูมิเชื่อมโยงต่อ ส่งต่อไร้ตะเข็บ และรณรงค์ชุมชนกรุณา องค์ประกอบที่สี่ คือ Sandbox สำหรับสร้างสรรค์และทดสอบนวัตกรรมเพื่อสังคม ใช้วัดเป็นพื้นที่ร่วมก่อกุศล หลักการสำคัญของการก้าวหน้าจากแนวคิดสู่ปฏิบัติการ คือเริ่มต้นจากเล็กๆ ธรรมดาธรรมดา แล้วพัฒนาให้พิเศษ และใช้พลังของเครือข่าย เมื่อเร็วๆนี้มีการประชุมภาคีเครือข่ายกุฏิชีวบาลทั่วไทยครั้งที่หนึ่ง เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ลงทะเบียนจำนวน หกสิบห้า ท่านจาก เจ็ด จังหวัด นี่คือบรรยากาศของการประชุม น่าประทับใจในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัลยาณมิตรผู้มีศีลเสมอกัน เห็นรูปนี้แล้วรู้สึกปลื้มปิติ เป็นเครื่องหมายของเครือข่ายที่ขยายตัวขึ้นทุกวัน การประชุมได้ข้อสรุปเป็นปฏิญญา ขอนแก่น ประกาศก้าวต่อไปที่สำคัญ Next Actions ขณะนี้การก่อสร้างกุฏิชีวบาลที่วัดท่าประชุมกำลังเริ่มต้นขึ้น สุดท้ายขอโชว์แบบกุฏิชีวบาล ที่วัดท่าประชุม ธีมออกแบบคือวัตตะจัตุรัส ในทางคณิตศาสตร์ปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกคือ squaring the circle กล่าวกันว่าพื้นที่วงกลมไม่สามารถทดแทน ด้วยพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ เราขอเสนอคำตอบเป็นที่พำนักสำหรับภิกษุอาพาธที่สงบสว่างสะอาดเรียบง่ายทันสมัยหลากหลายสัปปายะ รักสิ่งแวดล้อม กรีน ได้มาตรฐาน ใช้หลักการออกแบบอย่างเท่าเทียม Universal Design หรืออารยสถาปัตย์ และเอื้อเฟื้อหลักพระธรรมวินัย วัตตะแปลว่าวงกลม วงจรแห่งการเกิดการตาย การเริ่มต้นการจากไป การกลับสู่ธรรมชาติ ประสานกับจัตุรัส คือสี่เหลี่ยมที่เชื่อมโยงธรรมชาติภายนอกและภายในกุฏิ การออกแบบ ระลึกถึงและเคารพในเอกภาพของธรรมชาติ เปิดนำธรรมชาติเข้ามาในกุฏิชีวบาล และเชื่อมโยงให้ธรรมะภายในกุฏิสร้างประโยชน์ต่อสังคม จุดประกายความตระหนัก ปลุกสังคมให้ตื่น รู้คุณค่าของการตายดี เพราะรู้การเกิดยังคงหลับ เมื่อรู้การดับจึงเรียกว่าตื่น นี่คือแบบแปลนของกุฏิชีวบาล ที่วัดท่าประชุม เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจัดอบรมนำร่อง โครงการตามรอยปัญจวัคคีย์ที่ผลิตชีวาบริกรเพื่อดูแลพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายแบบประคับประคอง เป็นความร่วมมือของเครือข่ายกุฏิชีวบาลทั่วไทย นำโดยศูนย์การุณรักษ์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และโรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์ โครงการตามรอยปัญจวัคคีย์ประสบความสำเร็จ ทั้งการผลิตบุคลากรที่มีความรู้และทักษะการดูแลพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายแบบประคับประคอง และการสร้างเครือข่ายชีวบริกรที่เข้มแข็ง สรุปถ้าเลือกได้ สมณะป่วยไข้ส่วนใหญ่จะเลือกพักฟื้นในวัดที่วัดในภูมิลำเนา ที่คุ้นเคย สอง กุฏิชีวบาลเป็นเครื่องมือจำเป็น และพระคีลานุปถากและญาติโยมจิตอาสาเป็นพลังสำคัญ เพื่อสนองเจตนารมณ์นั้น สาม การเริ่มต้นได้ทันทีและระบบพี่เลี้ยงสนับสนุนเป็นปัจจัยสำเร็จของกุฏิชีวบาลทั่วไทย และ สี่ วัดท่าประชุมโมเดล สร้างเสริมพลังให้พระคีลานุปถากและโยมอุปถาก สนับสนุนโดยระบบสุขภาพปฐมภูมิและทีมพี่เลี้ยง ดูแลบริบาลภิกษุอาสงฆ์ภิกษุอาพาธได้ ณ วัดทั่วไทยในชุมชนกรุณา ขอจบการบรรยายด้วยการสะท้อนความจริงที่สำคัญ ว่าความก้าวหน้าทั้งหมดของโครงการนี้ ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนก่อน ได้สร้างสืบทอดกันมา ขอนอบน้อมถวายอาจาริยบูชา และขอให้ทุกๆท่านในที่นี้ มีสติปัญญา เจริญในธรรม เทอญ เอวัง